ดีๆนะ
เนี่ยมีแต่คนขยัน
ไม่ต้องเอามีดให้ล้าง
น่าเบื่อมีแต่เด็กขยัน
No.
นะนะ
No.
อ่าอ่า
มีแต่เด็กขยันน่ะ ล้างจาน อือหือ
จานสกปรกมากไหมครับ
แล้วอย่าให้หล่นนะ
จานสกปรกมากไหมครับ
อย่าให้หล่นนะ
ต้องล้างหลายใบไหมครับ
เนี่ยอย่าอย่าให้ตัวตกลงมานะอืมนี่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  <laughs> ยืนยังไม่ถึงเสียงไม่หล่อ <laughs> เสียงไม่หล่อ <laughs> ย่าบอกกี่ครั้งแล้วบอกว่าอย่าทำเสียงงองแงอย่าร้องไห้งองแงร้องไห้แล้วเสียงไม่หล่อรู้ไหม หรือเปล่า ใช่ไหม
ล้างค่ะ
มันติดน้ำตา
มันมันล้างแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ถ้วยนั้นน่ะลูกแล้วลูกจะล้างกี่ครั้งนะคะ อืม
ล้างน้ำเปล่าลูกล้างน้ำเปล่าครับ อ๋ออันนี้ไม่ต้องลูกอันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องของภู
มันคนละอันกันเออมันมันคนละอันกัน
ของภูอันนู้นครับ
มันต้องล้างอันเดียวกันระวังตกนะลูก
ระวัง
เนี่ยเนี่ยดูซิยืนขายังไม่ถึงเลยต้องเขย่งแล้วล้างจานโอ้บ้านนี้นี่ใช้แรงงานเด็กน่าดูเลยฮะ บ้านนี้เนี่ย ทำให้เด็กต้องทำงานหนัก
เป็นความสมัครใจของตัวเอง
ใช้งานเด็กอ่ะ
ระวังถ้วยแตกด้วยนะครับ
มันพูด
ใช่
ครับ
ถ้วยแตกได้ลูก
โอ้ยลูกแม่ นะ
เดี๋ยวแม่ขยับเก้าอี้ให้ใหม่นะ
เดินดีๆลูก
อ่ะ
ยืนดีๆนะครับ
อ่ะ หนักเขียงลูกเขียง
เขียงหนัก
เขียงไม่เป็นไรลูกเขียงเขียงเขียงแม่ล้างเองลูก
เขียงหนักเขียงหนัก
เขียงแม่ล้างเองอ่ะอ่ะ
เด็กต้องทำงานเบาๆอย่าเพิ่งทำงานหนักลูก เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนเดี๋ยวพอโตไปไม่ทำอะไรสักอย่าง <laughs> เหมือนย่าตอนเด็กๆย่าทำงานหนักอายุแค่ห้าขวบชงนมให้น้องอายุเจ็ดขวบล้างจานทั้งบ้านเลยน้ำตาเช็ดหัวเข่าโตขึ้นย่าเลยไม่อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
<laughs>
ล้างค่ะ
มันต้องสะอาดเอี่ยมแน่เลยเพราะเด็กขยันล้าง <laughs> มีแต่เด็กขยัน จริงๆก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเวลาบ้านไหนมีเด็กขยันเนี่ย เพราะย่าไม่เคยรู้สึกอยากทำงานเลยแต่ต้องทำจำเป็นต้องทำเพราะเป็นพี่คนโต ตอนนี้ย่าอยากจะสบายสบาย เอ๊ะ เราต้องหาทางใช้เด็กไปเรื่อยๆสินะเนี่ย <laughs> ใช่เปล่า คิ้วไม่ต้องผูกโบ คิ้ว คิ้วนี่ต้องผ่อนคลาย อย่าผูกโบ ทำงานเนี่ย ถ้าคิ้วขมวด คิ้วผูกโบ หมายถึงไม่อยากทำ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มยิ้ม
นะ เวลา เวลาทำงานแล้วมีความสุขเนี่ย
ยิ้ม
คิ้วจะต้องผ่อนคลาย คิ้วต้องไม่ผูกโบ รู้ไหม หรือเปล่า ตัวมันยังไม่ถึงเลย มันขยันซะแล้ว <laughs> นี่ไม่ต้องทำซิงค์ ซิงค์เตี้ยๆหน่อย ให้ ให้ล้างจาน อุ้ย อายุแค่สองขวบครึ่งเนี่ย ทำงานสารพัด น่าสงสารจริงๆ เด็กบ้านนี้ ย่ายังเริ่มทำงานตอนอายุสักห้าขวบเลยฮะ ห้าขวบ ชงนมให้น้องอ่ะ
ทักทายภูผาครับทักทายกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ทักทายคุณย่าหน่อยลูก
สวัสดีย่าหรือยัง ตั้งแต่เช้ามานี่ เรายังไม่ได้หวัดดีกันเลย ใช่ไหม <laughs>
ปิดน้ำก่อนลูก
ดูท่าทาง
ตอนตอนถูปิดปิดน้ำก่อนนะ
ทำงานอย่างมุ่งมั่นเลย เนี่ย ผลงานจะต้องออกมาดี ว่าแต่ ว่าแต่ไอ้จานใบนี้มันล้างแล้วล้างอีกหรือเปล่าคะลูก หรือว่ามันเป็นจานใบใหม่ เดี๋ยวเขาหาว่าเรารีวายภาพซ้ำอะไรประมาณนั้นนะลูก น้ำเริ่มไหลแรงละ
เสร็จหรือยังครับเสร็จหรือยังลูก
มือซีดนะลูก
<laughs>
ของหนู
หืม
น้ำพุ
ใช่